เดี๋ยววันนี้ทางพ่อครูก็จะเขียนอักขระยันต์ด้วย
ครับเขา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 ให้ให้
แล้วก็ลบผงด้วย
ให้ให้เล็บผมก็
อ่า
ก็พอได้ก็เป็นการเรียน
ครับ
ครั้งสุดท้ายตอนนั้นนะ ตอนนี้ก็ พอเรียนก็เรียนตะกรุดด้วยเรียนลบผงด้วยก็มานึกดูไอ้เราก็เป็นฆราวาส
ครับ
ทำพระใครมันจะไปขอ
ครับ
ทำตะกรุด ใครมันจะไปใช้พอดีมาเจออาจารย์ชา
ครับ
อาจารย์ดุลก็เลย ก็ผมก็เลยหยุด หยุดหยุดที่จะร่ำเรียนทางนี้
อ่า
ตอนนั้นเรียนก็ตั้งแต่สิบขวบแล้ว
ครับ
เรียนอยู่กับท่านสิบผมเป็นคนชอบ ศึกษาวิทยาเรียนสารพัดอะไรมีมากก็เรียนจดสูตรไว้ข้างแขนแขนแขนนึงเป็นเคมีมั่งฟิสิกส์มั่ง
ครับ
เดินท่องไปตอนเย็นๆเลย คาถาแขนแขน เรียนไปเรื่อยเฉยไป
ครับ
เราตระกูลมันจะ เป็นคนชอบทางอาคม
ครับ
ชวดเป็น ขุนสัน
อืม
ขุนสันนี่สู้ปะสู้กับพม่าชาวบ้านบางระจัน
ครับ
ที่เขาทำอนุสาวรีย์ที่อำเภอสันชวด
อืม ครับ
เขาเป็นตระกูลก็เป็นคนกีรีชอบยิงปืน
ครับ
แล้วก็สำหรับ อย่างผมนี่ไม่มี สำรวจดูแล้วก็มีคนเดียว
ครับ
ถ้าไม่เป็น พระก็เป็นโจร
อืม
จะมีอยู่ผมเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นกลางๆก็ คุณลูกกลางๆก็ เอาดีแล้วก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่ก็เป็นอย่างนี้
ครับ
ฐานะก็ไม่ได้เลือดอะไรพออยู่ได้
หลวงพ่อจะจะเริ่มยังครับ
เดี๋ยวทางโน้นจบ
ให้ทางนู้นจบนะฮะอ๋อครับนะฮะ
จบแล้วก็
นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีการนะนั้นนั้นผมอ่า พ่อครูครับนะที่พ่อครูเขียนเนี่ยเนี่ยอักขระยันต์หรืออะไรเปิดดวงเนี่ยเปิดเนี่ยแล้วพ่อครูไปเรียนมาจากไหนฮะ
มันมีผมเรียนหมอดูมาด้วย
อ๋อเรียนหมอดูมาด้วย
หมอดูหมอยาตำราหลวงพ่อปักคมคำเท่าเสด็จพ่อกรมหลวงผมเรียนมาแล้วก็พวก
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ศาสตร์หมอดูอะไรพวกนี้เรียนมาแต่ว่า
ครับ
ผมเป็นคนชอบอยู่เงียบๆบางทีคนมันมามันมาก็
อือฮึ
มาถามเรื่องดวงเรื่องอะไรก็มาครึ่งวัน
อ๋อ
เอ็มร้อยขวดนึงแต่ตัง
อ่าฮะ
สิบบาทยี่สิบบาทก็มาถามคุยอยู่ครึ่งวัน
อืม อืม ครึ่งวัน
ผมก็ มันก็ ออกครั้ง
<laughs> ไม่ไหว
แม่บ้านเขาเป็นคนสะอาดด้วยเขาก็เขาก็
โอ้ฮะ
รำคาญเราอะไรเรา
อืม อ๋อ
ก็เลยไม่ได้ทำผีเข้าเจ้าสิงก็เขาก็ตามไปกันนี่ผมก็เรียนเคมีมาด้วยเรียนวิทยาศาสตร์มาด้วย
ไม่ได้ทำ อืม อ่าฮะ
ไอ้เราจะไปเป็นหมอผีแบบหมอปลามันก็จะดูน่าเกลียด แล้วก็
อ๋อเราเราเราเรียนวิทยาศาสตร์มาด้วยนะเรียนเคมีมาด้วย
เราก็บอกไปไปบ้านนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตามไป
<laughs> ครับ
ถ้ามันไม่ออกก็มาตามใหม่ผมก็จุดธูปบอกกับหลวงพ่อบอกพ่อไปดูมันหน่อยนะผีผีเข้าไปแล้วหลวงพ่อก็คงไปเนี่ยสักเดี๋ยวมันก็ออก
อืม อ๋อ ครับ
ออกแล้วก็เราก็ไม่ค่อยอยากจะจะเปิดตัวอะไรเท่าไหร่
ทางนู้น เราให้
ชอบ
ไปประสานทางนู้น
อยู่เงียบๆชอบอยู่เงียบ
ครับ
แม่ปุ๊มาป่ะ
อืม
ๆ
ครับ
อยู่
ฮะ
ไปประสานแม่ปุ๊ที่ตรงหน้าเดี๋ยว
กับแฟนก็ชอบ ปฏิบัติเหมือนกัน
เป้ ให้คุณคนนั้นจุดธูปจุดเทียนที่นู่นเลยแล้ว
อ๋อ
ก็เลย
แม่ปุ๊อาราธนา
พอมาเจอจันชาก็เป็นสิบปีแล้วเป็นสิบ
ไม่แหละ
อืม
ปีที่ผมอยู่เนี่ยไม่ได้นั่นอะไรเลยไม่ได้คิดจะเปิดตัวใครมาก็ต้องบอกก่อนผมไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์ไม่ได้อะไร
เพราะ ผม ผมถามพ่อครูเฒ่าหน่อยสิว่า
เดี๋ยวเสร็จ
วันเนี้ยเนี่ยมีมวลสารเนี่ยคนเห็นกันเยอะเลยตอนเนี้ยนะฮะว่าว่าพ่อครูเฒ่ามีมวลสารเดี๋ยวก็คงจะต้องมีคนมาขอ นะพ่อครูเฒ่าจะให้หรือไม่ให้ยังไงฮะ
ถ้าเป็นพระมาเขามีเป็นเจ้าวาดเป็นอะไรต่ออะไรแล้วเขาจะไปสร้างจริงๆผมก็ต้องให้
อืม อ๋อ
จริงๆแล้วคาถาอาคมก็ดีของพวกนี้ก็ดี
ครับ
มันเป็นทรัพย์แผ่นดินมันเป็นสมบัติของชาติ
อืม ครับ
คาถานี่ผมไม่สามารถที่จะหวงไว้ได้แต่ว่านอกจากว่าอันไหนมันใช้ไปทางร้ายเราก็จะไม่บอก
อืม อืม
แต่คาถาบอกได้แต่ว่าจะไม่บอกวิธีใช้
ไม่บอกอืม
เดี๋ยวไปเจอคนมันไม่ดีมันเอาไปใช้ทาง
อ๋อ
ทางเสียหาย
อ่าฮะ
ผมนี่ถ้าเขาเอาไปทำพระจริงๆผมก็ไม่หวงผมก็แบ่งให้ไป
แบ่งให้อ๋อ
แบ่งให้ไปแต่ว่าแต่ไม่ใช่ว่ามาขอกันโทรศัพท์มาอย่างนี้แล้วให้ส่งไป
ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
ค่าส่งมึงก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี
อ่า อ่าฮะ
กูกำลังขับรถอยู่นะมันไม่กูจดที่อยู่ด้วยซ้
อืมอืม โอ้ <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
ำมัน มันไม่ไหวครับมัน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 ไม่ไหวคนอย่างนี้มันช่วย
อ่า อ่าฮะ
มันช่วยมันช่วยมันไม่ค่อยจะ
อ๋อ เขาเรียกว่าขอทางอากาศนะนะ
มัน มันเลยมันเลยมันช่วยเดี๋ยวนี้มันแย่นะโลกเราตอนนี้ไม่ค่อยดี
<laughs> ครับ ครับ
ยาบ้งยาบ้าก็เกลื่อนเกลื่อนเมือง
อืมอ่า
คนก็เลวร้าย
ครับ
ไปโรงเรียนอยู่ป สี่ ปหก
อืม
ไปโรงเรียนมันก็ต้องปลอดภัยเลยไปโดนฆ่าตายแทงตาย
ครับ อืมอ่า
มันน่ามันน่ามันน่าปวดใจนะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยนะ
น่าปวดใจ ครับ
ถ้าไม่เจอถ้าไม่ใช่เจอลูกใคร
อืม
ไม่รู้หรอกครับว่ามันปวดใจขนาดไหนลูกถูกฆ่าตายนะ
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่า
เดี๋ยวนี้มันแย่กะลียุ
ครับ
ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็เห็นแก่ตัว
ครับอ่าก็เดี๋ยวอ่า
เสร็จแล้ว
นะฮะเดี๋ยวจุดธูปเทียนใช่ไหมฮะเอาละฮะ
จุดธูปเทียน อ่าข้างนอกข้างนอกข้างนอกมันนู่นแหละ
นะฮะ นะฮะ
หยิบไปที่ลูกมกไปจุดธูปเทียนแล้ว บูชาพระเดี๋ยวพอพระเสร็จแล้วก็มาทางนี้นะ
ทำอะไรบ้างพ่อครับ
อาเจริญพร
อยู่ไหนข้างนอก
ครับ
ญาติโยมสาธุชนทุกๆท่านนะวันนี้วัดสุ
อยู่อยู่ตรงไหน ข้างนอก
ข้างนอกข้างนอกแม่ข้างนอกข้างนอกข้างนอกที่ที่ที่พระสวดมนต์ วันนี้วัดสุทธาวาสวิปัสสนาได้รับความเมตตาจากท่านอาจารย์สมจิตเทียนจันทร์ท่านพ่อครูเฒ่าสุพรรณซึ่งเป็นลูกศิษย์คนเล็กของหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามปรมาจารย์แห่งเมืองสรรบุรีชัยนาท วันนี้หลวงพ่อก็เป็นลูกศิษย์พ่อครูอีกทีหนึ่งได้มาขอความเมตตามาที่บ้านท่านที่อำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีมาประกอบพิธีลบผงทำพระสมเด็จย้อนยุคเจ็ดพิมพ์ทรงของวัดระฆังโฆสิตารามและได้รับความเมตตามอบมวลสารศักดิ์สิทธิ์ ผงพระสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆังซึ่งพ่อครูเฒ่าได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้แล้วท่านทั้งหลายก็คงได้ได้รับรู้รับทราบและก็เข้าใจว่าที่มาที่ไปทำไมถึงต้องมาที่นี่เพราะว่าที่นี่มีของดี
ครับ
มีของที่เป็นผงพระที่ถึงสมเด็จจริงๆแล้วเป็นของผงของสมเด็จวัดระฆังจริงๆอ่าไม่ไม่ต้องสงสัยด้วยประการใดและอาตมาจะนำไปผสมทำพระสมเด็จย้อนยุคซึ่งเมื่อเช้าก็เปิดจองบูชานะรายการที่หนึ่งก็เต็มไปเรียบร้อยแล้วรายการที่สองที่สามที่สี่ก็กำลังทยอยทยอยเต็มก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมทุกคนนะที่มีจิตเลื่อมใสมีใจศรัทธานะร่วมสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดสุทธาวาสวิปัสสนาอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยการร่วมทำบุญบูชาวัตถุมงคลพระสมเด็จย้อนยุครุ่นเสาห้ามหาบารมีเปิดจองห้ามีนาคมปิดจองสามสิบเอ็ดมีนาคมจะมีพิธีพุทธาภิเษกวันที่สิบสาม
ครับ ครับ
เมษายนซึ่งเป็นวันอาบน้ำว่านประจำปีของทางวัดและวันปีนี้พิเศษก็จะมีพิธีเป่ายัน เป่ายันเกาะเพชรขอเชิญเจริญพรญาติโยมญาติโยมทุกคนสาธุชนทุกท่านมาร่วมพิธี เป่ายันเกาะเพชรและอาบน้ำว่านในวันที่สิบสามเมษายนแล้วก็อาบอาปลุกเสกวัตถุมงคลโดยพร้อมเพรียงกันเจริญพร
ครับนะฮะนะหลวงพ่อรักษ์อนาล